ทางด้านของโรงงานพลุระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสุพรรณบุรีนะคะเป็นเหตุการณ์ที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สูญเสียเยอะมากแล้วก็เศร้ามากเหลือเกินค่ะล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะมีพิธีฌาปนกิจศพนะคะ5ศพแรกแล้วส่วนที่เหลือเห็นบอกว่าวันนี้ได้ทำการพิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกรณีนี้ค่ะหลายคนก็ยังคงสะเทือนใจนะเพราะว่าคนเสียชีวิตเนี่ยคนที่อยู่ในโรงงานคือไม่รอดออกมาสักคนเดียวเลย
ใช่ครับ ครบ ครับ
ยกเว้นหนึ่งคนที่บังเอิญได้ออกมา
ใช่
แต่ว่านอกนั้นคือไม่เหลือเลยเพราะว่าอย่างที่เห็นมันไม่เหลือซากจริงๆแม้แต่พื้นดินมันยังไปด้วยเลยนะคะ
อืม ฮะ
แรงระเบิดที่เกิดขึ้นเกิดระเบิดในพื้นที่หมู่3ค่ะศาลาขาวสุพรรณบุรีนะคะ แล้ววันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยหรือว่าพิสูจน์หลักฐานเนี่ยลงพื้นที่เพิ่มเติมแล้วก็ไปสำรวจค่ะบ่อน้ำใกล้จุดเกิดเหตุเพื่อทำการสูบน้ำออกพอสูบออกมาก็ปรากฏว่าไปเจอชิ้นเนื้อของมนุษย์จมอยู่ใต้น้ำหลายชิ้นเลยก็ต้องนำไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลกันล่าสุดผลตรวจออกมาครบแล้วนะคะแล้วก็จะสามารถส่งมอบร่างของผู้เสียชีวิตที่เหลืออีก11ร่างให้กับญาติๆได้สำหรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ผู้ระเบิดทั้ง23ศพญาติจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลค่ะที่วัดลาดกระจับ5ศพวัดขวาง2ศพวัดพระธาตุ3ศพวัดสังขจาย1ศพวัดโป่งไหม1ศพแล้วก็ที่วัดสันติพราราม1ศพรวมถึงวัดโรงช้างอีก10ศพนะคะโดยในวันนี้ค่ะที่วัดโรงช้างเนี่ยในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงที่ผ่านมาก็มีการประกอบพิธีฌาปนกิจ3ศพค่ะส่วนอีก2ศพนะคะคุณผู้ชมฌาปนกิจอยู่ที่เมนลอยในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาแน่นอนค่ะว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจค่ะบุตรหลานญาติพี่น้องเขาเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันกระทันหันเหลือเกินอย่างที่วัดขวางก็มีพิธีฌาปนกิจ1ศพค่ะนั่นก็คือศพของนายวิชาญแล้วก็วัดพระธาตุสวนแตกมีพิธีฌาปนกิจนายรุ่งโรจน์นะคะก็ทุกที่เศร้าโศกเสียใจทั้งหมดค่ะอย่างในวันนี้ช่วง 4 โมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองก็ได้ทำการปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีเหตุระเบิดแล้วค่ะหลังจากมีการสรุปผลให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้แล้วก็การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเสร็จสิ้นแล้วแต่หลังจากปิดศูนย์ช่วยเหลือไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่ายังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บริการประชาชนอยู่บริเวณวัดโรงช้างอย่างเช่นตำรวจแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อบต.อยู่ดังนั้นญาติพี่น้องหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบติดขัดอะไรไปติดต่อสื่อสารกันได้เลย
ครับ อืม
จากการตรวจสอบพบว่ามีเด็กถึง22คนใน17ครอบครัวนะคะที่ได้รับผลกระทบสูญเสียบุคคลในครอบครัวแล้วก็เสาหลักไปบางบ้านเนี่ยเสียทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะคะเพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าค่ะ4คนที่บอกว่าเสียชีวิตผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ในคราวเดียวกัน
ครับ โอ้โฮ ครับ
ถึง4คนด้วยกันที่กลายเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ยังมีเด็กอีก8คนที่เสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
ครับ อืม อ๋อ